พระวาทะเป็นพระเจ้านะคะบทที่1เนี่ยเป็นการที่ทำให้เรามารู้จักพระเยซูคริสต์ใน3มุมนะคะก็คือพระองค์ทรงเป็นพระวาทะคือเป็นพระเจ้านั่นเองแล้วก็สิ่งที่2ก็คือว่าพระเยซูเนี่ยทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตหรือว่าเป็นความสว่างตั้งแต่ข้อ4ไปถึงข้อ12เลยนะคะจะบอกเราว่า มีชายคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้มาชื่อยอห์นท่านมาเพื่อเป็นสักขีพยานเป็นพยานแก่ให้แก่ความสว่างนั้นเพื่อคนทั้งปวงจะได้ความเชื่อเพราะท่าน ท่านไม่ใช่ความสว่างนั้นแต่ท่านมาเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้นความสว่างแท้ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นความจริงนั้นได้แม้ขณะนั้นกำลังเข้ามาในโลกพระองค์ทรงอยู่ในโลกซึ่งพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาทางพระองค์แต่โลกหาได้รู้จักพระองค์ไม่พระองค์ได้เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์และชาวเมืองของพระองค์ไม่ได้ต้อนรับพระองค์แต่ส่วนบรรดาผู้ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้นเป็นผู้ที่ไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้านะคะเพราะนั้นจะเห็นได้ว่า เรามารู้จักพระเยซูนอกจากว่าพระองค์ทรงเป็นพระวาทะหรือเป็นพระเจ้าทั้งและดำรงอยู่ตั้งแต่ก่อนสร้างโลกแล้ว พระเยซูยังเป็นแหล่งแห่งชีวิตนะคะแล้วเป็นเหมือนความสว่างพี่น้องรู้ไหมว่า ผู้ในนี้บอกเราว่าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ย เขาก็ไม่ หาพระองค์เนี่ยมีมานานแล้วแต่โลกก็หาได้รู้จักพระองค์ไม่แต่คนที่ได้รู้จักพระองค์หรือต้อนรับพระองค์เนี่ยพระเจ้าก็จะให้ชีวิตนิรันดร์หรือประทานสิทธิแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้าแก่เขานะคะเพราะนั้นเนี่ย พระองค์เองเนี่ยในข้อที่4บอกเราว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างนั่นแสดงว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตและพระองค์ก็เป็นความสว่างด้วย เพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาได้พูดถึงมีชายคนหนึ่งที่ใช้มาชื่อยอนยอนคนนี้ไม่ใช่ยอนคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะแต่เป็นยอนผู้ให้บัพติศมาในน้ำและเป็นผู้ที่มาก่อนพระเยซูนั่นเองเขามาเพื่อเป็นพยานว่าวันหนึ่งจะมีผู้หนึ่งมาและผู้นั้นจะประทานฤทธิเดชหรือว่า บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ส่วนเขาเนี่ยจะบัพติศมาให้คนในน้ำเพื่อคนกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้มาถึงแล้วแผ่นดินของพระเจ้าใกล้มาแล้วเขาได้พูดถึงตัวเขาเองซึ่งเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ว่าเขาอยู่ใกล้ชิดพระเยซูกับพูดถึงอีกคนหนึ่งที่เป็นยอห์นซึ่งเป็นพยานว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วคนที่มาเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูองค์นี้จะได้รับสิทธิแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้าและได้รับชีวิตนิรันดร์นะคะเราจะเห็นได้ว่า ในข้อที่6ที่8เนี่ยได้พูดถึงยอห์นอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เขามาประกาศให้คนกลับใจใหม่ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่3ในข้อที่1ถึงข้อ42ก็ข้อ12ก็จะบอกเราว่าพูดถึงยอห์นที่เขามาประกาศให้คนยิวกลับใจแล้วนั่นเองเป็นการที่เขามากล่าวว่าวันหนึ่งจะมีผู้หนึ่งมาและมีฤทธิ์เดชมากกว่าจะทำให้ท่านทั้งหลายรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็เน้นด้วยว่าตัวของยอห์นเองผู้เขียนเนี่ยไม่ใช่ความสว่างแต่เขาเนี่ยมาเป็นพยานว่าพระเยซูนั่นแหละคือเป็นความสว่างที่จะมาเป็นแหล่งแห่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างจริงๆเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ได้บอกเราว่าทำไมถึงคิดว่าพระเยซูเป็น ความสว่างและเป็นชีวิตเพราะว่าพระองค์ทำให้ทุกสิ่งมีชีวิต ในข้อที่3ถ้าเราดูจะบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงโดยพระวาทะในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ไม่ได้มานอกเหนือพระวาทะพระองค์เป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์บอกเราว่าพระเจ้าเนี่ยทรงผดุงชีวิตทั้งหมดไว้ถ้าเรามีโอกาสอ่านในกิจการบทที่25เราจะเห็นได้ว่า มีพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจด้วยว่าเรามีชีวิตและไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์นั่นแสดงว่าเป็นแหล่งแห่งชีวิตก็คือตอนที่พระเจ้าทรงสร้างโลกและสร้างมนุษย์พระองค์ระบายลมปราณลงไปทำให้อาดัมมีฟื้นมีชีวิตขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ หมายถึงว่าในชีวิตฝ่ายวิญญาณเนี่ยเมื่อคนที่รู้จักพระเยซูเนี่ยพระองค์ก็ประทานชีวิตนิรันดร์ให้นะเป็นการให้ชีวิตนั้นเพราะนั้นเนี่ยชีวิตแม้ลมหายใจของเราถ้าวันหนึ่งพระเจ้าเอาไปก็ไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะนั้น คริสเตียนจึงเชื่อว่าแม้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเผชิญสิ่งใดก็ตามถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เราตาย ก็ไม่มีใครทำให้เราตายได้เพราะนั้นหมายถึงว่าพระเจ้าเป็นเจ้าชีวิตของเราเพราะนั้นพี่น้องให้เรา ดำเนินชีวิตไม่ต้องดำเนินชีวิตด้วยความหวาดกลัวเราต้องกล้าเชื่อเลยว่า ทุกอย่างในชีวิตของเราถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ ถ้าเราเจ็บป่วยพี่น้องเห็นไหมคะพระเจ้ามีพี่น้องคนหนึ่งเขา ถูกรถบรรทุก18ล้อ ชนนะคะ คนจะตายไปแล้วแต่ว่าไม่ตายแล้วเขายังมีชีวิตอยู่เขาบอกว่า พระเจ้าไม่ให้เขาตายเขาก็ไม่ตายถ้าทุกคนมองดูว่าคนนี้น่าจะตายแต่จริงๆแล้วก็ไม่ตายเพราะนั้นจึงบอกว่าชีวิตเนี่ยอยู่ในหัตถ์พระเจ้าถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เราตายเราก็ตายถ้าพระเจ้าให้เราอยู่เราก็อยู่เพราะนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ต้องคิดถึงแบบว่า ห่วงใยอะไรมากคือดำเนินชีวิตไม่ประมาทแล้วก็รู้ว่าในที่สุดพระเจ้าก็จะดูแลชีวิตของเรานะคะเพราะนั้นเนี่ย ตั้งแต่ข้อถึงข้อ12เนี่ย พระเยซูเนี่ย จะมาและเป็นแหล่งชีวิตเป็นความสว่างที่จะทำให้มนุษย์ได้เห็นความจริงและผู้ที่รับพระองค์พระองค์จะประทานสิทธิให้เป็นบุตร นะ ถ้าเราเห็นในข้อ13ซึ่งในฐานะผู้ที่ไม่ได้เกิดจากเลือดมนุษย์หรือเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้าอันนี้ในข้อ13เนี่ยเป็นข้อที่เราควร ลองคิดดูและตระหนักดูนะว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์ด้วย ขึ้นมาเนี่ยแล้วพระองค์ก็เป็นผู้ให้ชีวิตเขาบอกว่าใน1ยอห์นบทที่5ข้อ12บอกว่าผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิตผู้ที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิตเขาเปรียบเทียบเหมือนพระเยซูเป็นผู้ที่ให้ชีวิตเลยและในข้อ13เนี่ยถ้าเราอ่านเองเราอาจจะไม่เข้าใจว่าในฐานะ เป็นผู้ที่ไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้ากำลังพูดถึงพระเยซูที่มาบังเกิดในโลกนี้พระองค์ไม่ได้เกิดจากโยเซฟและมาเรียซึ่งแต่งงานกันแล้วมีความสัมพันธ์แบบผู้หญิงผู้ชายแต่ในพระคัมภีร์บอกเราว่าพระเยซูเกิดโดยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่ง น่าคิดสำหรับเราทุกคนพี่น้องลองคิดถึงตัวเราเองนะคะเมื่อมีคนคนหนึ่งที่จะมาเป็นลูกของพระเจ้า เรานี่แหละก่อนที่เราจะตัดสินใจมาเชื่อพระเยซูคริสต์พี่น้องลองคิดที่ว่ามันเป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้ากระทำด้วยพระองค์เองนะ เราไม่สามารถให้ใครมาเชื่อพระเจ้าด้วยการชักนำของเราหรือกดดันในชีวิตเขาเพื่อให้เขามารู้จักพระเยซูแต่ว่า มันเป็นการกระทำของพระเจ้าเองนะพี่น้องเพราะนั้นเรามีหน้าที่แค่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าพูดให้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าแต่เรื่องการตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องของพระเจ้าที่ทรงทำงานในจิตใจของคนเหล่านั้นเองเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคนนั้นเกิดในครอบครัวคริสเตียน ท่านที่มีลูกทั้งหลายโปรดฟังนะคะ แม้ท่านจะเชื่อพระเจ้าทั้งสามีภรรยาและเมื่อท่านมีลูกออกมาไม่ได้หมายความว่าลูกท่านจะเชื่อพระเจ้านะคะ เด็กเมื่อเติบโตขึ้นอยู่ในทางของพระเจ้าเราก็ต้องพาลูกมาโบสถ์อะไรแล้วก็สอนเรื่องพระเจ้าเขาจริงแต่วันหนึ่งคุณต้องเช็คความเชื่อนะคะ ข้าพเจ้าเลี้ยงลูกทั้งสองคนเนี่ยเราจะเช็คความเชื่อลูกเราตลอดเวลาตั้งแต่3ขวบ5ขวบ6ขวบจนกระทั่ง9ขวบ ถามเสมอเลยว่าลูกเชื่อพระเยซูหรือเปล่า จนเขาอายุ12เขาต้องตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนะคะ เขาไม่ใช่คริสตามนะคะตามพ่อตามแม่มาโบสถ์แล้วก็คือคริสเตียนไม่ใช่นะคะ ลูกคุณอาจจะเป็นแค่คริสตามเท่านั้นเองไม่ได้รู้จักพระเยซูอย่างจริงๆเพราะฉะนั้นจึงมีลูกหลานคริสเตียนหลายคนที่ทำตัวไม่ได้แตกต่างกับเด็กข้างนอกเลยเพราะว่าพ่อแม่ไม่เคยสนใจจะเช็คความเชื่อของลูกว่าลูกเชื่อพระเยซูคริสต์หรือเปล่าลูกดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติพระเจ้าหรือเปล่าหรือลูกยังด่าเก่งยังไปทำอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนเด็กข้างนอกที่เขาเหมือนคนที่ไม่มีพ่อแม่ที่จะดูแลในความประพฤติใดบางอย่างเพราะทุกคนในสังคมทุกคนก็อ้างว่าต้องทำมาหากินไม่มีเวลาเลี้ยงลูกแต่ว่าในพระเจ้าเราต้องสอนลูกตั้งแต่ลูกเราเกิดแล้วคอยเช็คความเชื่อของลูกไม่สำคัญหรอกว่าลูกคุณจะจบปริญญาหรืออะไรแต่ถ้าลูกคุณจบและลูกคุณเป็นคนเลวของสังคมมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยเขาไปเอาบอกลูกและเด็กที่เขาไปเอาเลี้ยงเสมอว่า การศึกษาช่วยให้แค่คนมีใบเบิกทางเพื่อจะไปทำงานในโลกนี้เท่านั้นแต่ถ้าลูกเป็นคนดีนั่นคือดีที่สุดแล้วลูกรู้ว่าถ้าการศึกษาเราอาจจะไม่เท่าคนอื่นหรือการก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเราเป็นคนดีนั่นคือสิ่งสุดยอดที่พ่อแม่ปรารถนาในชีวิตของลูกเพราะเราเห็นลูกหลายพ่อแม่หลายคนมีลูกเรียนดีจบการศึกษาอย่างดีเลยแต่บางทีมีแต่ เขาเรียกว่า IQ แต่ EQ ไม่มี เรียนวิศวะจบแล้วโดดตึกตายอ่ะคิดถึงพ่อแม่ที่เคยส่งเสียชีวิตว่าต้องทำอะไรแต่เพราะว่าเขาไม่มี EQ เลยที่จะคิดว่า จัดลำดับชีวิตก็ไม่ได้เผชิญปัญหาอะไรหน่อยก็ไม่ได้เพราะนั้นเราจะเห็นเด็กเรียนเก่งแต่เอาตัวไม่รอดก็มีเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของพระเยซูคริสต์ก็เหมือนกัน การที่คนคนหนึ่งจะมาเป็นลูกของพระเยซูเนี่ยมันเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำเองนะคะเราอย่าคิดว่าเรามีบุญคุณกับพระเจ้านะไปประกาศให้คนนู้นคนนี้มาเชื่อพระเจ้าไม่ใช่เลยเราเพียงแต่ทำหน้าที่ของคริสตชนที่ดีบอกเรื่องราวของพระเจ้าแก่คนให้เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์เป็นทางเดียวที่